ค่ะมาดูสาเหตุดีกว่าลูกจริงๆแล้วลองมาวิเคราะห์ พิจารณากันดีๆว่าจริงๆแล้วพอเราเจอการบูลลี่แบบนี้เกิดขึ้นมาลองไปศึกษาดูหน่อยค่ะว่าทำไม คนเหล่านั้น ถึงมาบูลลี่เราเกิดจากอะไรทำไม การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทำไมต้องมีการบูลลี่กันจะด้วยวาจาจะด้วยสายตาจะด้วยอวัจนภาษา body language ทั้งหมดหรือแม้กระทั่งบนโลกโซเชียล เรามาดูกันค่ะว่าคืออะไรที่ทำให้ เราเจอกับสภาพแบบนั้น นะคะสาเหตุของการบูลลี่จริงๆลูกอันดับแรกเลยเหมือนเราดูคลิปวิดีโอไปเมื่อสักครู่มาจากเรื่องของการขาดสติเรื่องของการไม่ได้ยั้งคิดหรือการกระทำไม่รู้ตัวลูกการคึกคะนองการกระทำไม่รู้ตัว ขาดสติ เนาะเหมือนอาจารย์หมอที่ ห่วงว่า คนไข้ความเป็นความตายของคนไข้โดยลืมคิดถึงลูกศิษย์ใช้คำว่ากินหญ้า ว่าลูกศิษย์หรือแม้กระทั่ง อาจารย์หมออีกท่านหนึ่งนะคะด้วยสิ่งที่อยากจะแสดงความสนิทชิดเชื้อกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็ประมาณว่า ขึ้นคานหรือเปล่าแบบนี้เนาะในคลิปวิดีโอสุดท้ายแล้วลูกณวันนี้สังคมวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกเราเองไม่ว่าจะเป็นสื่อสารมวลชนหรือเพื่อนรอบกายรอบข้างเราอะค่ะที่เผลอมาบูลลี่เราหนึ่งเกิดจากการขาดสตินะคะขาดการยั้งคิดแล้วก็การกระทำที่ไม่รู้ตัวจะด้วยอยากจะสร้างบรรยากาศให้สนุกสนานจะด้วย ความสนิทสนมกันจริงๆอยากจะให้เพื่อนมีรอยยิ้มหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นการบูลลี่โดยไม่รู้ตัวก็คือขาดสติยั้งคิดโดยไม่รู้ตัวต่อไปอีกหนึ่งสาเหตุค่ะลูกอีกหนึ่งสาเหตุก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมรอบกายของเขาเหล่านั้นนะคะก็คือว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่า เป็นสังคมแห่งการบูลลี่ เราเกิดซึมซับโดยอัตโนมัติอะค่ะอยู่กับเพื่อนเพื่อนบูลลี่กัน เราก็เลยกลายเป็นคนที่บูลลี่คนอื่นแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรใช่ไหมคะ มันก็เลยซึมซับขึ้นมาโดยอัตโนมัติจิตใต้สำนึกอะค่ะเหมือนซิกมันด์ฟรอยด์บอกว่าพอทำอะไรบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆก็จะซึมซับเข้ามา จากที่เรามีนิสัยแบบนี้ พอถูกอยู่กับเพื่อนที่มีนิสัยอีกแบบหนึ่งมันจะซึมซับเข้ามาโดยอัตโนมัติจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบกายเนาะต่อไปประเด็นที่สำคัญที่สุดค่ะลูกสำคัญที่สุดนะวันนี้ที่คนที่เผลอไปบูลลี่คนอื่นก็คือเรา มีชนักติดหลังคำว่าชนักติดหลังก็คือเรามีปมด้อยในชีวิตค่ะสุดท้ายแล้วเรามีปมด้อยเราอยากจะดึงเขาให้ต่ำลงมาเนาะเขาอยากจะดึงเราให้ต่ำลงมาเพื่อที่เขาจะได้โดดเด่น อาจจะมีเรื่องของอารมณ์อิจฉาริษยา หรือว่าปมด้อยที่รู้สึกว่าเราไปไกลกว่าเขาเราดีกว่าเขา มันเกิดการเปรียบเทียบอะค่ะ แล้วก็ดึงเราลงมา หาจุดบอดหาจุดที่ไม่ดีของเราอะค่ะ เพื่อที่จะบูลลี่เรา เพื่อให้เราหมดกำลังใจขาดความมั่นใจในการพัฒนาตัวเอง แบบนี้ค่ะ สาเหตุหลักๆของการถูกบูลลี่เนาะ1ขาดการยั้งคิด2สังคมรอบกายและ3กับปมด้อยในชีวิต ลองย้อนกลับไปลูกลองย้อนกลับไปซิว่าเราเอง เคยไปบูลลี่ใครไหม แล้วลองเปิดใจเลยค่ะ ลองคิดดูไปลึกๆเลยว่า เรามีความรู้สึกแบบนี้ไหม ข้างในลึกๆของเราเนาะ